สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีโอกาสพาเพื่อนๆมา ที่ร้านดองกี้ดองกี้สาขาสีลม มาดูกันว่าดองกี้ที่ร้าน ที่สาขาสีลมมีอะไรบ้างที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านกันแล้วฮะ จุดแรกที่พาเพื่อนๆมาดูก็คือกลุ่มของ เครื่องสำอาง ที่เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆเป็นพวก มาร์คตา อะไรฮะตัวนี้ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะ ครีมเป็นครีมต่างๆนะครับ แล้วก็ครีมหนึ่งที่ส่วนใหญ่คนไปญี่ปุ่นไม่เคยลืมก็คือ Perfect Whip โฟมล้างหน้า หนึ่งร้อยเก้าบาทมีหลายสีเลยฮะ เหลืองฟ้า ชมพู เนี่ยร้านดองกี้สีลมนะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ เมื่อกี้ทางเข้ามีมันเผาด้วยฮะมันญี่ปุ่นเผา เนี่ย Perfect Whip คนไทยเวลาสมัยก่อนไปที่ญี่ปุ่น เหมากันมาเลยฮะ ตอนตอนนี้ไม่ต้องไปแบกที่ญี่ปุ่นแล้วฮะดองกี้มาเสิร์ฟถึงเมืองไทยเลยครับ เนี่ยเพลงดังเลยฮะดองกี้ดองกี้สีลมนะฮะ ตรงนี้ก็ครีมเป็น กันแดดดังอีกเจ้าหนึ่งเอ้ยดังอีกยี่ห้อหนึ่งครับคืออเนสซ่า มีหลายแบบเลยฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจสาขาสีลม เป็นอีกสาขาหนึ่งที่ดองกี้มาเปิดบริการ นักท่องเที่ยวนะครับเอ้ยเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูมันญี่ปุ่น เก้าสิบเก้า บาท เนี่ยมีมันญี่ปุ่นด้วยฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเหลือเก้าสิบเก้า สาขานี้มันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะน้องเอาเหรอ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะถามเจ้าหน้าที่เขาบอกเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ถ่านไฟฉาย ที่หนีบผ้า กระทะก็มีฮะกระทะ เฮสรีมเฮฮาเซลครีมสโนว์เพล ครีมในตำนานครีมภูเขาในตำนาน เนี่ยเป็นพวกลิปสติก อันนี้เป็นส่วนที่เป็นเครื่องออกกำลังกาย แบดมินตัน เบาะ หมอน ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูไม่ผ้าห่มผ้าขนหนู หมอนหมอนก็มีฮะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท Neck Support Pillow อุปกรณ์เสริมความงามของสาวๆ ที่ปัดแก้ม หวี อันนี้เป็นพวกกลุ่ม ดูดที่ดูดกลิ่น เจลเม็ดดับกลิ่นกลิ่นดอกหอมหมื่นลี้
สวัสดีค่ะ นึกถึงมันหวานของที่แสนอร่อย นึกถึง
เต็มเลยฮะของ
ขอเชิญคุณลูกค้าทุกท่าน
มีทุกอย่าง
รสชาติที่แสนอร่อยได้เลยนะคะ
จริงๆดองกี้เปิดหลายสาขาแล้วนะที่ประเทศไทย สีลมก็เป็นอีกสาขาหนึ่ง
โตชิโน่
ที่สำหรับคนที่คิดถึง ญี่ปุ่น คิดถึงสินค้าของญี่ปุ่นก็มาที่ดองกี้ได้เลยครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นึกถึงความปลอดภัย นึกถึงปลั๊กไฟโตชิโน่
ครีมคิเลอิคิเลอิ
กรุณายืนชิดขวาและจับราวบันไดเลื่อนทุกครั้ง ขอบคุณค่ะ Attention please, where you see
มีสองชั้นนะข้างบนจะเป็นขายพวกของกินนะฮะด้านล่างก็เป็นของใช้ เสื้อผ้าก็มีฮะ
ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้ม ดี เอช ซี เอส Natural Collagen คอลลาเจนในรูปแบบ gummy เพื่อผิวพรรณที่นุ่ม
เสื้อดองกิด้วยฮะ
ซื้อสี่ชิ้น จากปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท วันนี้ลดเหลือเพียงราคา ห้าร้อยเก้าสิบหก บาท และแบชรากูต้าไวชีส
อันนี้เป็น Ghost Milk Series
กูต้าในรูปแบบ gummy เพื่อผิวเรียวเนียนกระจ่างใส
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ซื้อ สี่ ชิ้น จากปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท วันนี้ลดเหลือเพียงราคา
แชมพูม้า
ห้าร้อยเก้าสิบหก บาท
สมัยก่อนคนไปญี่ปุ่นมาต้องยกต้องแบกกันมาเลยฮะ
โปรโมชั่นช็อปสุดคุ้มแบบนี้ ต้องดองดองดองกิสาขาธนิยะเท่านั้นนะคะ
หนักก็หนักฮะตอนนี้ไม่ต้องแล้วฮะ
ดองดองดองกิสวัสดีค่ะ วันนี้ดองกิโชกุโด ร้านอาหารสไตล์ดองกิพร้อมให้บริการแล้วที่ดองดองดองกิสาขาธนิยะชั้นสอง
เนี่ยแชมพูม้าเต็มเลยฮะ
และเรายังมีอาหารหลากหลายให้คุณได้เลือก
แชมพูกลิ่นลาเวนเดอร์
อาทิเช่นฮอกไกโดมิลค์เชค ชุดซูชิรวม ข้าวหน้าซีฟู้ด ชุดลิ้นวัวย่าง ทูน่าซาซิมิ
เนี่ย
แซลมอนซาซิมิ
เสียงประชาสัมพันธ์ว่าข้างบนมีร้านอาหารนะฮะ
อูด้งร้อนหน้ากุ้งเทมปุระ และเรายังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย เราพร้อมให้คุณอร่อยแล้ววันนี้ ที่ดองดองดองกิสาขาธนิยะเท่านั้นนะคะ
โซนแปรงสีฟัน
ดองดองดองกิสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นลดจุกๆมานำเสนอ พัดลม
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลิตภัณฑ์ของครูเอล ซุยไซ อ่านว่าอะไรนะ ฟรีพลัส น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมความงามของสาวๆนะฮะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมที่ชั้นสอง ซึ่งจะเป็นเรื่องของของกินนะฮะ ที่นี่มีสองชั้น พวกสายของเล่น เยอะแยะเลยฮะ figure สาย figure เนี่ย figure ก็เยอะเลยฮะ วับว่าวจำลอง ไปไปเดี๋ยวขึ้นไปดูของกินกันฮะ ข้างบนว่ามีอะไรมั่งที่มาจากญี่ปุ่น ผ่านการนำเข้าของดองกี้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างนี่เป็นสินค้าหนึ่งที่คนญี่ปุ่นไป คนไทยไปญี่ปุ่นก็ชมกันเยอะเลยฮะ คิทแคท คิทแคทมีหลายหลายรสเลยฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่ววาซาบิ ทาโร่งาดำ ทาโร่ไส้ชีส กอฮอด้วยฮะ เบียร์ก็ติดเวลาตามประเทศไทยนะครับ ก็คือ สิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูชั้นบนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ต้องขึ้นด้านอีกด้านหนึ่งนะ ถุงเท้า เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนนะฮะเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
สวัสดีค่ะ นึกถึงอาหารไทยที่แสนอร่อย
หาทางขึ้นไม่เจอเดี๋ยวนะครับ
นึกถึงดองดองดองกิและขณะนี้เราเผาสุกพร้อมให้บริการทุกท่านแล้ว ขอเชิญ
กว้างเหมือนกันนะฮะเนี่ย
เลือกซื้อเพื่อสัมผัสรสชาติที่แสนอร่อยได้เลยนะคะ ดองดองดองกิสวัสดีค่ะ
เดินไปเดินมาก็หลงหลงอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละฮะแต่ของเยอะมากนะฮะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอ ปลั๊กไฟเครื่องโตชิโน่ปลั๊กไฟที่ได้รับการันตีจากมอกหมดปัญหาเมื่อมีไฟช็อตไฟกระชากเพราะเรามีระบบตัดกระแสไฟเดินอัตโนมัติ วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนึกถึงความปลอดภัยนึกถึงปลั๊กไฟโตชิโน่
เดี๋ยวกำลังหาทางขึ้นข้างบนอยู่เพื่อนๆไปดูของกินข้างบน
อุปการะคุณทุกท่าน ขณะใช้บันไดเลื่อน กรุณา
ทางขึ้นข้างบนไปอยู่ข้างไหนอะน้อง
ขวาและจับราวบันไดช่วยทุกครั้งขอบคุณค่ะ
ทางขึ้นข้างบนอยู่ไหน อ๋อด้านนี้เลี้ยวขวาครับ
Attention please, while using escalator, please stand on the right for the handrail firmly. Thank you.
หาไม่เจอทางขึ้น
เป็นหลานของคุณพ่อ หลานของพี่เล็ก อ๋อเหรอ
อ๋อต้องมาขึ้นด้านนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูของกินข้างบนกันครับ
ผิวพรรณที่นุ่มริ้วรอยดูจางลง ซื้อสี่ชิ้น จากปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เนี่ยมีสองชั้นนะฮะ
วันนี้ เหลือเพียงราคา
อันนี้ชั้นหนึ่งที่เราเห็นในชั้นล่าง ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสองแล้วครับ มาดูผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้า บริโภค
หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท
นี่ชั้นสอง
สาขาธนิยะเท่านั้น
เปิดด้วยถั่ววาซาบิ สาหร่าย
วันนี้ดองกีชูกุโด ร้านอาหารสไตล์ดองกีพร้อมให้บริการแล้วที่ดองดองดองกีสาขาธนิยะชั้นสอง
ทาโร่งาดำทาโร่ชีส โอ้ของกินพึบ
และเรายังมีอาหารหลากหลายให้คุณได้เลือก อาทิเช่นฮอกไกโดมิลเชคชุดซูชิรวม ข้าวหน้าซีฟู้ด
เนี่ยมีประชาสัมพันธ์บอกแล้วว่ามีอะไรกันบ้าง
ชุดลิ้นวัวย่าง ทูน่าซาซิมิ แซลมอนซาซิมิ อูด้งร้อนหน้ากุ้งเทมปุระ และเรายังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย
ราเมงก็เยอะเลยราเมง
เราพร้อมให้คุณอร่อยแล้ววันนี้ ที่ดองดองดองกีสาขาธนิยะเท่านั้นนะคะ
อ๋อนี่ตัน
ดองดองดองกีสวัสดีค่ะ
อ๋อนี่เขาเรียกสาขาธนิยะนะฮะสาขาตึกธนิยะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นลดสุดๆมานำเสนอ พัดลมหมุนเวียนอากาศที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ
โชยุ
ไอริโอยามะ
กาแฟก็เต็มเลยฮะ
พัดลมไซส์มินิจิ๋วแต่แจ๋วคิดค้นมาเพื่อสร้างพลังลมที่ตรงและแรงมีประสิทธิภาพมากกว่าพัดลมทั่วไป
โชยุ
ดีไซน์แรงลมในแบบที่ตรงใจคุณ
นี่น่าจะเป็นอะไรแกงกะหรี่
วันนี้เรามีให้เลือกแล้วหลายแบบ
แกงกะหรี่
ด้วยแผนกลองใช้ดองดองดองกีชั้นหนึ่ง
ชาแม็กซิม กาแฟแม็กซิม
นึกถึงความเย็นในแบบของคุณ นึกถึงพัดลมไอริโอยามะ
ของญี่ปุ่นแท้เลยฮะ เนี่ยกาแฟโซนกาแฟ
ที่มีอุปการะคุณโปรดทราบ
ข้าวญี่ปุ่นก็มีข้าวญี่ปุ่น
ขณะที่ยังไม่ชำระเงิน ดอง ดอง ดองกิขออภัยในความไม่สะดวก
แอปเปิล แอปเปิลฟูจิ อืม แอปเปิลฟูจิเลยนะฮะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โตชิโร่ ปลั๊กไฟที่ได้รับการันตีจาก ออก หมดปัญหาเมื่อมีไฟช็อตไฟกระชากเพราะเรามีระบบตัดกระแสไฟเกินอัตโนมัติ วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนึกถึงความปลอดภัยนึกถึงปลั๊กไฟโตชิโร่ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ
ถั่วและด้วยฮะถั่วและญี่ปุ่น
โปรดระวังคนแปลกหน้าสอบถามสิ่งของมาโอนเงิน หรือขอยืม
อันนี้เป็นนัตโตะนะฮะ ถั่วเน่าถั่วเน่า <laughs> ถั่วเน่า ถั่วเน่าญี่ปุ่น นัตโตะ นี่ข้าวปั้นญี่ปุ่นเต็มเลยฮะ ซูชิ หน้าแซลมอน เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบเก้าบาท ข้าวหน้าด้ง นี่อะไรฮะวัตถุดิบเลยครับพวกปลา ไข่ปลาคอต ปรุงรสเผ็ด ไข่ปลาคอต สเต็กเนื้อลูกเต๋า โอ้เนื้อเนื้อก็เพียบนะสายเนื้อ ไข่สายเนื้อก็เพียบเลยฮะ มี คานิมิโซะด้วยไข่หอยเม่นก็มี ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เนี่ยไข่หอยเม่น เกรดซาซิมิ เนื้อเพียบ ไส้กรอก โอ้ของเยอะเลยฮะที่สาขาธนิยะสีลม
ดองดองกิ และขณะนี้
ทอฟฟี่
เราเผาสุกพร้อมให้บริการทุกท่านแล้ว
ทีรอมิสึ
ขอเชิญคุณลูกค้าทุกท่าน เลือกซื้อเพื่อสัมผัสรสชาติที่แสนอร่อยได้เลยนะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาททีรอมิสึ ตรงนี้มีบริเวณ
ดองดองดองกิสวัสดีค่ะ
สั่งราเมงกินด้วยนะฮะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอ
หรือว่าใครจะซื้ออาหารสำเร็จมีที่ให้บริการ
ปลั๊กไฟพ่วงโตชิโร่ ปลั๊กไฟที่ได้รับการันตีจากออก
นั่งกินที่ร้านได้เลยนะครับ
หมดปัญหาเมื่อมีไฟช็อตไฟกระชากเพราะเรามีระบบตัดกระแสไฟเกินอัตโนมัติ
ป๊อกกี้
วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ทีรอมิสึ
นึกถึงความปลอดภัยนึกถึงปลั๊กไฟโตชิโร่
โอ้ของเยอะเลยฮะที่ธนิยะ
ใช้บันไดเลื่อน
สีลมนะฮะดองกี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
กรุณายืนชิดขวาและจับราวบันไดเลื่อนทุกครั้ง ขอบคุณค่ะ Attention please, those using escalator, please stand on the right, hold the handrail firmly, thank you.
อ๋อ ขนมขบเคี้ยวต่างๆเยอะเลยฮะ
ดองดองดองกีสวัสดีค่ะ ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้ม
เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่
ดี เอชซีเอส แบซาร่าคอลลาเจน คอลลาเจนในรูปแบบกำ
ดองกิสาขาสีลมหรือว่าตึกธนิยะอยู่ในตึกธนิยะนะฮะ
เพื่อผิวพรรณ ริ้วรอยดูจางลง ซื้อสี่ชิ้น
เผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดมาบริเวณนี้
จากปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง
สามารถ
บาท
เข้ามาชม
วันนี้
เพื่อคลายความคิดถึงประเทศญี่ปุ่นที่นักท่องเที่ยวคนไทยชอบไปเที่ยวกันเยอะเลยนะฮะ
ลดเหลือเพียงราคาห้าร้อยเก้าสิบหกบาท และแบคซาร่า กูต้าในรูปแบบ gummy
แล้วก็ผลิตภัณฑ์เยอะเลยเยอะมากด้วยครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เพื่อผิวเรียบเนียนกระจ่างใส
ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยครับ
ซื้อสี่ชิ้น จากปกติราคาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ
วันนี้ ลดเหลือเพียงราคาห้าร้อยเก้าสิบหกบาท
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
โปรโมชั่นช็อปสุดคุ้มแบบนี้
ขอบคุณมากๆครับ
ต้องดองดองดองกิสาขาธนิยะเท่านั้นนะคะ ดองดองดองกิสวัสดีค่ะ วันนี้ดองกิชูโด ร้านอาหารสไตล์ดองกิเราให้บริการแล้วที่ดองดองดองกิสาขาธนิยะชั้นสองและเรายังมีอาหารหลากหลายให้คุณได้เลือก อาทิเช่นฮอกไกโดมิลค์เชค ชุดซูชิรวม ข้าวหน้าซี